เก็บได้เยอะแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะเอาไปส่งร้านนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ ไม่รู้ว่าจะได้ค่าถุงดำไหมเนี่ย <laughs> ไปซื้อถุงดำมา 20 บาท ดูนะคะว่าจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวแยกก่อน ต้องแยกประเภท แยกประเภทด้วย ขวดพลาสติกต่างหาก ขวดเบียร์ต่างหาก แยกก่อน แยกประเภท กระป๋องเบียร์กระป๋องน้ำอัดลมนี่อันเดียวกันใช่ไหม
เบียร์ไม่รู้อะ
ถ้างั้นก็เอาอัดลมกับไอกาแฟด้วยกัน เพราะว่าเขาบอกว่ามันคนละอัน กระป๋องเบียร์
เฮ้ยไอกระป๋องเบียร์ก็เอาลงไออารมณ์ไปเลยมัน
ฮะ
น้ำอัดลมกับกระป๋องเบียร์รวมกัน
เออเราบอกว่าให้เอาหลอดออกเวลาทิ้งไงนี่ก็ต้องมาแยกใหม่อีกเสียเวลาก็ขวดพลาสติกต่างหาก
อันนี้ไม่ถึงโลหรอก เอ๊ะ
กระป๋องเบียร์กระป๋อง
ถุงก็น่าไปถุงงั้นเลย
เอ้ยเออก็จะเป็นสังกะสีกับอลูมิเนียมใช่ไหม
หัวซื้อถุงใหญ่ไปเลยนะ
เอ้าก็มันใหญ่ก็ใหญ่ไปดิก็ว่า20 บาท หกใบ ดูดิว่าจะคุ้มค่าถุงเปล่า <laughs> จะคุ้มค่าถุงหรือเปล่าเออเดี๋ยวเก็บแล้ว
ขวดนี้ไม่ต้องเอาไปอ่ะ
ขวดเอาไปเลยเกะกะไม่วางเก็บมาไม่มีที่เก็บ อันนี้ก็จะเป็นกระป๋องเบียร์กระป๋องเบียร์ต่างหากโอ้เยอะแยะมากมาย ไม่ต้องเอาของแม่ไปอุ้ยเห็นหมาน้อยหมาน้อยก็ช่วยดีดี
โอเคนี่แหละ
อันนี้ก็ขวดพลาสติก อันนี้เอาไปได้ปะ
เฮ้ยเออหมดแล้วก็
อันนี้น้ำอัดลม น้ำอัดลมกับเบียร์อันเดียวกัน อันนี้เอาทิ้งนะ อันเนี้ย
นั่นแหละใส่ไปเลย
อันเนี้ยทิ้ง
เดี๋ยวไม่เอาไปอ่ะเฮ้ยพลาสติกอะใส่ไปเลยแต่พลาสติกขวดนั่นแหละ
เนี่ย
กระป๋องเลย
แบบนี้เหรอ
เออ
แล้วเหล็กเนี่ยอะ
เลยก็ไม่ต้องไปแล้วเลยอะไร
เหล็กไอ้ที่พ่อเอาไปตัดนั่นน่ะไม่ต้องเอาไปหรอก
พลาสติกก็ได้นะไม่ได้ ของครับ ใส่กลับไปก็ได้เดี๋ยวเอาไอ้นั่นไปด้วย
ตัวทิ้งอยู่อ่ะ
เออ
เอาขวดรวมไปกับตัวนี้ก็ได้มั้งแล้วค่อยไปเอาแยกออกตรงนั้น
จริงๆใส่ลังไปเลยไม่ได้ยกลังไปเลย ยกลัง
แล้วยกลังเราก็ยกเก็บใส่ลังสิ
ไม่ขวดอ่ะไอ้นี่เอาใส่ถุงนี้เนี่ย
ก็รู้ไงก็เอาขวดใส่ลังไงแล้วก็เอาตัวนี้ใส่ลังไปด้วย เอาขวด อันเนี้ยก็ทิ้ง
ไม่เฮ้ย กระป๋องเหมือนกัน
ฮะ
กระป๋องเหมือนกัน
อ่ะเอาไว้เผื่อเขาเอา
เออ เอออืม
ลดแล้วก็เก็บขาย ได้น้อยก็ช่างมัน
เออ
ไปไหน ขวดกระทิงแดงอ่ะ
ได้หมด
ฮะ
ได้หมดอ่ะมันเป็นโลละเอาไปอย่างเงี้ย โลละบาท
อ่ะ
อ๋อนี่เดี๋ยวเอาลงไปลบ ลงไปออกมา
เอาบุ้มจีเลย ฮะ
โอเคก็นั่นแหละใส่ไปนั่นไปเลย
ไม่เก็บไว้หรอ
เอ้ยเกี่ยวไว้นี่ดิ
เก็บไว้สิเก็บไว้ใช้งานได้ เออ เก็บหลอดทิ้งก่อน
เอารถเปิดตรงนี้ เดี๋ยวรถทั่วไป
หมูเด้งเหรอเราหมูเด้งนะ
<laughs> หมูเด้ง
ไม่ได้ถูกเลยตอนนี้
หมูเด้ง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 เอาไปจิ้มฟันน้อง
ตอนเดย์ถูกเลย
อันนี้ก็
นี่น่าจะมาขายด้วยมั้งเนี่ย
รถมาขายเหมือนกันนะรถมาส่ง แหมมาที่เดียวกัน <laughs> จุดหมายเดียวกัน จุดหมายเดียวกัน อึบอึบ ชืด อ๋อ นั่นรถเขา <laughs> ปุ๊บ อันนั้นรถเขา
โอ้
ซื้อข้าวมา
อ๋อไปรับที่ไหนมาครับเนี่ย
อ๋อไม่ได้ไปครับแป๊บส่งมา รับไม่ อันนี้ด้วยปะ
อันนี้เป็นกระป๋องเบียร์ กระป๋องเบียร์กับกระป๋องน้ำอัดลม อันนี้เป็นใส รวมได้ไหม
จริงรวมไม่ได้หรอกอันนี้น้อยเนาะ
น้อยมีอันเดียว <laughs> พอดีเห็นเป็นพลาสติกโลเท่าไหร่คะอันนี้
ถุงเอากลับอันเนี้ยถุงเอากลับอันเนี้ย
ไม่เอา
โลละ8 บาท
โลละ8 บาท
แค่สมุดอยู่เนี้ยมีอ่ะหนูวางไว้ไหน
ถึงโลไหมเนี่ย <laughs>
มัดกันมันวางไว้
โอ้ยได้โลอยู่ หนอได้2 โล
หัวมา
โอ้ยพลาสติกได้2 โลอยู่ <laughs> ว่าจะได้ค่าอะไรนะ ค่าถุงดำไหม
ได้ตรงเหล็กนู่น
ใช่ไหม
อ๋อเป็นขวด
อันนั้นขวด
ไม่ อันนี้พลาสติกใส
2 โล กระป๋องเบียร์โลเท่าไหร่คะ
40ครับ
เอออันนั้นกระป๋องเบียร์
แล้วถ้าเบียร์ถ้าขวดเป็นลังลังเท่าไหร่
11 บาทครับ
11 บาท
นี่ไม่ใช่กระป๋องเบียร์นี่กระป๋องเบอร์
นู่น
นี่
ดี้นะ
ไม่อันนี้ป๋องเบียร์อยู่นี่
ขอแยกมา
เขาแยกไว้แล้ว <laughs> ไม่ถึงโล
นู่นนู่น นึกว่านู่น4 ขีดนะครับ
<laughs> แล้วไอ้กระป๋องนู้นเท่าไหร่คะเบอร์ดี้
3 บาทครับ
3 บาท 3 บาทได้3 โล
เอาลงอีกแล้วเหรอรอบที่แล้วมา4 บาท
ใช่แต่เหล็กมันลงมามันก็ขยับลงมา
โอ้
ถ้าเหล็กลงไอ้นี่
อืม
ยังไม่
ขยับลง
อ๋อ
เก็บแล้ว
อ้าวจะไปทิ้งที่ไหนยังไม่เก็บอ่ะ
ก็โยนให้รถขยะไง
ให้รถขยะ
เออ
ให้รถขยะแยกเอาทั้งนั้นนะ
3 โลก็ 9 บาทแล้วนะ
มันเต็มบ้านหมดเลย
เออ 3 โลก็เต็มบ้านแล้วอะ <laughs> บ้านหลังน้อยๆ
แต่ถุงเก็บไม่ได้
แล้วอันนี้โลเท่าไหร่คะ
8 บาทครับ
เหล็กบาง
เหล็กบางเท่าไหร่นะ
8 บาท
8 บาท
เอ๊ะเมื่อกี้เบียร์มันกี่บาทอะ
4 ขีด
เบียร์4 ขีด อันนี้ก็3 โลกับ1 ขีด
เหล็กบาง
3.1นะ ดูเองนะผมไม่ได้ดูนะ ผมไม่ได้
<laughs> นั้นเดี๋ยวจะบอกสัก5 โล
เอาตะกร้าเอากลับใช่ปะ
<laughs> แต่ก็เอากลับค่ะไม่ขาย <laughs> อันนั้นมันมีเหล็กด้วยนะคะ
น้ำ400
ในนั้นมันมีเหล็กด้วย เหล็ก เหล็กไอเป็นเหล็กท่อนอ่ะ
เอาขวดเล็กออกก็ได้ มันทำมี
มันจะมีเหล็กท่อนอยู่ ไม่กี่ท่อนหรอก
อ่ะ ขวดมี
ขวดโลเท่าไหร่คะ
บาทเดียวตอนนี้
ขวดโลละบาท
บาทเดียว
เอ้ย
ขวด หมดแล้วนะ
6 โล 2 ขีด ใช่ไหมเออ6 โลกับ2 ขีดขวด
6 โล2
โลละบาท เหล็กอันนี้โลเท่าไหร่คะ
10 บาท
10 บาทได้10 โล
อันนี้
<laughs> อันนี้
ไม่ต่ำกว่า50 โลนะเนี่ย
<laughs> อันนี้10 โล2 โลกับ1 ขีด
ได้ต้องถังขยะ
ขอบคุณค่ะ
มีมาใหม่ครับ
ได้ <laughs> ได้92 บาท <laughs> ไปแล้ว ได้เปียกเด็กน้อยอยู่ ได้เปียกเด็กน้อยอยู่